อุตสาหกรรมปุ๋ย ปุ๋ยคือสารที่ใส่ลงไปในดิน เพื่อเพิ่มธาตุอาหาร ซึ่งมีอยู่ในดินไม่เพียงพอ จนพอแก่ความต้องการของพืช เพื่อพืชจะได้เจริญเติบโตงอกงาม และให้ผลผลิตสูง พืชและต้นไม้เจริญเติบโตได้ เนื่องจากในดินมีธาตุอาหาร มีน้ำและอากาศให้รากพืชได้หายใจ รากพืชจะดูดน้ำและธาตุอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้น รากพืชต้องมีอากาศหายใจ ดินในบริเวณที่เปิดป่าใหม่ๆ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากดินชั้นบนสะสมอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารพืชอยู่เป็นจำนวนมาก ธาตุอาหารพืชถูกปลดปล่อยออกมาเนื่องจากการสลายตัวของอินทรีย์วัตถุและการผุพังของหินและแร่ในดิน พืชที่ปลูกจึงงอกงามและให้ผลผลิตสูง การปลูกพืชและเก็บเกี่ยวผลิตผลจากไร่นาแต่ละครั้ง เป็นการเก็บเกี่ยวธาตุอาหารหรือปุ๋ยในดินออกไปด้วยเช่นกัน การปลูกพืชติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จึงทำให้ดินสูญเสียธาตุอาหารพืช รวมทั้งอินทรีย์วัตถุในดิน ในที่สุดจะทำให้ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ลดลง กลายเป็นดินเหลว ปลูกพืชไม่ได้ผลอีกต่อไป ดังนั้นในการปลูกพืชจึงควรใช้ปุ๋ยปรับปรุงดิน เนื่องจากปุ๋ยที่ใส่ลงไปในดินจะปล่อยธาตุอาหารพืชชดเชยธาตุอาหารพืชเดิมที่สูญเสียไป และยังสามารถเพิ่มธาตุอาหารให้พืชเมื่อปลูกในดินที่มีธาตุอาหารไม่พอเพียง ปุ๋ยเคมีจะปลดปล่อยธาตุอาหารอย่างเดียว เนื่องจากเป็นสารเคมีที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรม แต่ปุ๋ยอินทรีย์นั้นนอกจากจะปลดปล่อยธาตุอาหารแล้ว ยังช่วยปรับปรุงดินให้โป่งและร่วนซุยอีกด้วย โดยปุ๋ยอินทรีย์มีปริมาณธาตุอาหารน้อยกว่าปุ๋ยเคมี และปลดปล่อยออกมาช้ากว่า เนื่องจากต้องรอให้จุลินทรีย์ในดินย่อยสลายให้ผุพังเน่าเปื่อยเสียก่อน การเข้าใจเรื่องปุ๋ยและการเลือกใช้ปุ๋ยมาใช้ในทางเกษตร เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น ปุ๋ยตามพระราชบัญญัติปุ๋ย พอศอสองพันห้าร้อยสิบแปด หมายความถึง สารอินทรีย์หรือสารอนินทรีย์ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือสังเคราะห์ขึ้นก็ตาม สำหรับใช้เป็นธาตุอาหารพืชได้ ไม่ว่าโดยวิธีการใดหรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางดิน เพื่อบำรุงความเจริญเติบโตของพืช ปุ๋ย หรือ เฟอร์ทิไลเซอร์ มาจาก เฟอร์ไท หมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นการใส่ปุ๋ยลงในดินก็เพื่อเพิ่มปริมาณธาตุอาหารแก่พืช โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งพืชยังขาดอยู่ให้ได้รับอย่างเพียงพอ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตงอกงาม พร้อมที่จะให้ผลผลิตมีคุณภาพและได้ปริมาณสูง ธาตุอาหารของพืชมีประมาณ สิบหก ธาตุด้วยกัน คือธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก แมงกานีส โบรอน แมงกานีสออกไซด์ ทองแดง สังกะสี และคลอรีน สำหรับ สามธาตุแรกคือ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน พืชสามารถรับได้จากน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ธาตุที่เหลือ สิบสาม ธาตุได้จากดิน ในกรในกรณีที่ดินไม่เพียงพอ จะต้องได้รับจากปุ๋ยที่ใส่ลงในดิน มิฉะนั้นจะทำให้พืชไม่เจริญเติบโต ธาตุอาหารของพืชที่อยู่ในดินทั้ง สิบสาม ธาตุ จะมีความสำคัญต่อพืชไม่เท่ากัน สามารถแบ่งได้ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง ธาตุอาหารหลัก พืชต้องการมากและมักมีอยู่ในดินไม่เพียงพอ ต้องใส่ปุ๋ยลงไปได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม กลุ่มที่สอง ธาตุอาหารรอง ได้แก่ แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน พืชต้องการมาก แต่โดยปกติจะมีอยู่ในดินค่อนข้างมาก และเพียงพอต่อความต้องการของพืช จึงมักไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยที่ธาตุกลุ่มนี้ กลุ่มที่สาม ธาตุอาหารเสริม ได้แก่ เหล็ก แมงกานีส โบรอน แมงกานีสออกไซด์ ทองแดง สังกะสี คลอรีน พืชต้องการในปริมาณน้อย และมักมีเพียงพอในดินแล้ว หน้าที่สำคัญของธาตุอาหาร ธาตุไนโตรเจน พืชโดยทั่วไปมีความต้องการธาตุไนโตรเจนเป็นจำนวนมาก ไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของกรดอะมิโน ซึ่งประกอบขึ้นเป็นโปรตีนที่อยู่ในพืช ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตรวดเร็ว พืชที่ได้รับธาตุไนโตรเจนอย่างเพียงพอ จะมีใบสีเขียวสด แข็งแรง โตเร็ว ให้ดอกและผลที่สมบูรณ์ ธาตุฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสารประกอบพวกนิวคลีโอโปรตีนและฟอสโฟลิพิด ซึ่งมีอยู่ในเมล็ดพืชทุกชนิด สารประกอบทั้งสองนี้เป็นส่วนของโครงสร้างของโปรตีนและเซลล์พืช นอกจากนี้ยังเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ในเอนไซม์หลายชนิดที่จำเป็นต่อกระบวนการเมตาบอลิซึม ธาตุโพแทสเซียม โพแทสเซียมเป็นธาตุที่จำเป็นในการสร้างแป้ง และช่วยให้ใบมีประสิทธิภาพในการดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีส่วนร่วมในการสร้างคลอโรฟิลล์ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากและหัว สร้างเนื้อไม้ที่แข็งของลำต้น และทำให้ผลไม้มีรสหวานคุณภาพดี เส้นใยน้อย แต่ถ้าพืชขาดธาตุนี้ เมล็ดจะลีบและมีน้ำหนักเบาผิดปกติ แคลเซียม ทำหน้าที่สลายและละลายอาหารพืชในดิน และช่วยเร่งให้เมล็ดงอก รากที่เริ่มเกิดเจริญเติบโตเร็ว เป็นการเพิ่มแคลเซียมให้รับพืชผลที่ใช้เป็นอาหาร ถ้าพืชขาดธาตุนี้ ยอดพืชจะหยุดชะงักการเจริญเติบโต และไม่โผล่พ้นจากลำต้น แมกนีเซียม เป็นองค์ประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์ ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายธาตุฟอสฟอรัส เข้าไปในเมล็ด พบว่าธาตุแมกนีเซียมจะทำงานร่วมกับแคลเซียมในการหมุนเวียนธาตุอาหาร ขณะเดียวกันช่วยเร่งสร้างน้ำมันและไขมัน ถ้าพืชขาดธาตุนี้ อาการที่เกิดจะเริ่มที่ใบแก่ก่อนส่วนอื่น กำมะถัน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของโปรตีนและกรดอะมิโน ช่วยสร้างโปรตีนและน้ำมันพืช ถ้าพืชขาดธาตุนี้จะมีอาการคล้ายๆกับขาดธาตุไนโตรเจน เหล็ก เป็นองค์ประกอบอยู่ในเอนไซม์หลายชนิด ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในกระบวนการต่างๆ แมงกานีสช่วยเร่งปฏิกิริยาต่างๆในพืชให้เกิดเร็วขึ้นและง่ายขึ้น สังกะสี เชื่อว่ามีบทบาทในกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์และควบคุมการสุกแก่ของผล ถ้าพืชขาดธาตุนี้ ต้นจะเตี้ยแคระแกน ปล้องของลำต้นและกิ่งก้านอ่อนจะสั้น โบรอน ธาตุนี้จำเป็นสำหรับการแบ่งเซลล์ การก่อตัวของเซลล์ที่จะเป็นดอก ผล และราก ส่งเสริมกระบวนการเคลื่อนย้ายธาตุอาหาร และแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของลำต้น ทองแดง เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ในเอนไซม์พืช ส่งเสริมการสร้างวิตามินเอ มีหน้าที่ทางอ้อมคือ มีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์ ถ้าพืชขาดธาตุนี้ใบจะเหลือง โมลิบดีนัม มีบทบาทในกระบวนการรีดักชันของไนเตรตให้เป็นแอมโมเนียม และกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์และเอนไซม์พืช ถ้าพืชขาดธาตุนี้ขอบใบม้วน บริเวณระหว่างเส้นใบจะมีสีเหลือง คลอรีนเป็นธาตุที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชชั้นสูง หน้าที่ยังไม่ทราบแน่ชัด อย่างไรก็ตาม ถ้าพืชพวกยาสูบได้ปุ๋ยที่มีคลอไรด์มาก จะเป็นอุปสรรคในกระบวนการสร้างแป้ง มีการสะสมแป้งในใบมาก ทำให้ใบหนาเปราะ แทนที่จะเป็นใบบาง เหนียว และยืดหยุ่นได้ เมื่อบ่มสีจะไม่เหลือง การติดไฟจะเหลวลง ประเภทของปุ๋ย โดยทั่วไปปุ๋ยแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยวิทยาศาสตร์ หรือปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ และวัสดุที่เหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรม บางชนิดซึ่งเป็นพวกอินทรีย์สาร ปุ๋ยคอกที่สำคัญได้แก่ ขี้หมู ขี้เป็ด ขี้ไก่ ปุ๋ยหมักได้แก่ ปุ๋ยที่เราได้จากการหมักเศษพืช ปุ๋ยพืชสดได้จากการปลูกพืชบำรุงดิน ได้แก่พืชตระกูลถั่วต่างๆ แล้วทำการไถกลบ เมื่อพืชเจริญเติบโตมากที่สุด ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังออกดอก พืชตระกูลถั่วที่ควรใช้เป็นปุ๋ยพืชสด ควรมีอายุสั้น มีระบบรากลึก ทนแล้ง ทนโรคและแมลงได้ดี เป็นปุ๋ยที่ปลูกง่ายและมีเมล็ดมาก ปุ๋ยผสมได้แก่ ปุ๋ยที่มีการนำเอาแม่ปุ๋ยหลายๆชนิดมารวมกัน เพื่อให้ปุ๋ยที่ผสมได้มีปริมาณและสัดส่วนของธาตุอาหาร ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ตามที่ต้องการ ทั้งนี้เพื่อให้ได้ปุ๋ยที่มีสูตรหรือเกรดปุ๋ยเหมาะที่จะใช้กับพืชและดินที่แตกต่างกัน ปุ๋ยผสมนี้จะมีการขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไป เพราะนิยมใช้กันมาก ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ได้มาจากการผลิตหรือสังเคราะห์ทางอุตสาหกรรมจากแร่ธาตุต่างๆ ที่ได้ตามธรรมชาติ หรือเป็นผลพลอยได้ของโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิด ปุ๋ยเคมีมีสองประเภทคือ แม่ปุ๋ยหรือปุ๋ยเดี่ยว และปุ๋ยผสม แม่ปุ๋ยได้แก่ ปุ๋ยพวกแอมโมเนียมซัลเฟต โพแทสเซียมคลอไรด์ ซึ่งเป็นสารประกอบทางเคมี มีธาตุอาหารปุ๋ยคือ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เป็นองค์ประกอบอยู่ด้วยหนึ่งหรือสองธาตุ แล้วแต่ชนิดของสารประกอบที่เป็นแม่ปุ๋ยนั้นๆ มีปริมาณของธาตุอาหารของพืชคงที่